ให้ช่างไฟมาติดไฟเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มาติดไฟหัวเสา แบบตัดแสงเนาะจ้ะเนาะ รอเบิ่งปัญหามันสำเร็จพี่น้องฝรั่งก็เฮ็ดประตูไป รอลุ้นเนาะจ้ะเนาะ รอลุ้นเย็นนี้ว่า จะเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ เขาติดตั้งเองเลยจ้า ฟังนี่ก็เจาะไว้แล้ว ได้บ่ได้ดีบ่ดีบ่ฮู้ฝรั่งว่า นี่เนาะเว้ยเบียงเฉยเดี๋ยวรอเบิ่งปัญหาสำเร็จเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เห็นบ่ สร้างอยู่กับให้เขาติดให้ อยากติดเอง อ่ะ ปล่อยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ C'est bon?
Ouais. C'est bon, mais City, c'est pas éclairé encore.
<laughs> Non, je parle. Le travail est bien?
Ah.
หืม เอาเอาสำเร็จพี่น้อง สำเร็จแรงนี่ละ นี่ มืออาชีพบ่มืออาชีพบ่ C'est bon ป้า ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งเนาะจ้ะ นี่ได้แล้ว เราติดไฟเสาเรียบร้อยเนาะจ้ะแต่เอามาลองอันนึงก่อน เอามาลองอันแรกก่อน C'est bon ป้า อืม นี่ สามสิบวัตต์เนาะจ้ะพี่น้อง มันมีสามสิบห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยเนาะจ้ะเนาะแต่เราเอาสามสิบเพราะว่า เวลาเกี่ยวเข่าเวลาอันเข่าอัน ออกรวงเนาะจ้ะ มันสีอันแจ้งโพดมันสีแบบว่า มันเป็นไหนาข้าง ข้างๆเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นทุ่งนาเดี๋ยวเขาเพิ่นสิบ่ออกห่วงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องก็เลย ก็เลยลองใส่เสานี่เบิ่งสะก่อนแล้วก็ใส่แค่สามสิบวัตต์เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เราจะนอนที่นี่เนาะจ้ะวันนี้เราจะนอนที่นี่แล้วเราจะได้รู้ว่า มันสว่างขนาดไหนเนาะพี่น้อง เดี๋ยว Bigone ปิดคลิปให้แน่บ๊ายบาย